สวัสดีครับทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็จะมี การห่อข้าวต้มเนาะยายเนาะ ห่อข้าวต้มกัน ข้าวต้มขนม ครับผม อันนี้ข้าวต้มกล้วยเหรอครับ
ต้มกล้วย
ห่อข้าวต้มกล้วยอันนี้ก็จะมีคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายก็มาห่อข้าวต้มช่วย ในงานกฐินนะครับ ก็จะมีข้าวต้มกล้วยแล้วก็จะมี ข้าวแล้วก็ใส่ถั่วด้วยครับผม ครับ
ได้เอิ้นข้าวต้มมัด
ภาษาไทยเอิ้นข้าวต้มมัดเนาะ จะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นงานเตรียมงานกฐินกัน พิกัดอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญหนองยางนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะเป็นความ ร่วมมือร่วมใจของ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับมาช่วยงานกันนะครับผมเป็นประเพณีทางอีสาน บ้านเฮานี่แหละมาซอยกันห่อข้าวต้ม เนี่ยฮะเขาก็เพิ่นก็สิห่อเป็นมัดๆจังซี่ ครับ นะครับวันนี้งาน มาค่อนข้างเยอะผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งนั้นนะครับ ม่วนคักบ้านเฮา มื้อนี้
นี่ยังบ่ทันเต็มร้อย
ครับ
เต็มร้อยยังสิหนักกว่านี้
<laughs> อันนี้ก็ห่อจังซี่ฝีมือผู้เฒ่า แล้วก็ใส่ พับไว้พับไว้จังซี่บ่แล้วก็
มา
เอากระดาษห่อม้วนครับ
ภาษาไทยเอิ้นต้มมัดข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดแล้วก็ม้วนนะครับม้วนแล้วก็มัดไว้
ก็ไปต้ม
ใช้ตอกนะครับใช้ตอกแล้วก็มัดไว้ครับผม
ประเพณีอีสาน
ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เขาก็จะไปใส่หม้อซึ้งต้ม
ใส่หม้อต้ม
หม้อต้มนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมข้าวสารใส่ถั่วด้วยน่ากินมากเลยครับแล้วก็มีนะครับใส่กล้วยด้วย นะฮะ เราจะตักถั่วตักกล้วยใส่ ครับเอาให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกันคร่าวๆในการทำขนมข้าวต้มของผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรานะครับวันนี้ประเพณีจะมีอีกยาวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน หลายๆตอนเลยนะครับรวมถึงนี่ด้วย ครับผม
3 มื้อ 4 มื้อ
<laughs> โอ้ยเป็นตะมวนคักเนาะผู้เฒ่าผู้แก่มาพ้อกัน เบิ่ง มันก็ได้มาเว้ามาอยู่มา ซอยงานกันเด้อเนี่ยคือประเพณีบ้านเฮาแม่น ครับ บ่ฮ้อนบ่เปิดพัดลมบ่พอ ฮ้อนบ่เอาพัดลมใหญ่เปิดไกลๆแหน่มันสิเย็นๆครับ ครับผม
เปิดข้าวเอ้ย
นะครับสำหรับตอนนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของอ้ายรามด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ